ทางค่ายเราเนี่ยก็ส่งนักมวยชกวันนะนักมวยที่ไปชกวันเนี่ยก็ต้องมีการวิจารณ์ให้ดีนะใครไม่ไม่สมบูรณ์ใครไม่พร้อมเราก็จะไม่ส่งไปส่งไปชกถ้าถ้าถ้าเราชกเราต้องต่อมาให้ถูกใจทางรายการวันเขานะรายการวันเนี่ยก็ทํำให้นักมวยในค่าย b k มีความันอยู่ที่ดีขึ้นนะจากต่อยค่าตัวที่เมืองไทยอาจจะได้สองแสนหมื่นสามสี่หมื่นหรือล่าสุดให้หมื่นห้าบางคนมัน,นก็ไม่สามารถทําให้นักมวยบางคนเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้แต่ว่ารายการวันเข้ามาต่อยที่วันลุมพินีเนี่ยมีผลดีกับนักมวยทุกค่ายผมรัผมเชื่อเลยนะ100%ยเซนี่ยนักมวยที่ไปต่อยรายการวันเนี่ยเก้าสิปร์เซนต์ มีสิเอร์ซที่ไม่อยากไปต่อยอันนั้นก็คือเรื่องของเขาแต่90%้าเอร์เซนนี่ยที่ไปต่อยเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ได้รับได้รับค่าตอบแทนชนะน็อกก็ได้รับโบนัสจากคุณชาติเป็นสิ่งที่เขามีน้ำใจให้กันนักมวยผมถือว่าหาคนแบบนี้ยากนะที่เวลามีและรู้จักแบ่งปันนะบางทีเขาก็ให้โดยเล่าหน่าว่าคุณต่อย ไม่ว่าคจะชนะหรือแพ้เขาก็ยึดาก็เขาก็ประกาศให้คนละ3ามแสนหหรือบางคนก็ได้ห้าหมื่นเหรียญก็แล้วแต่ว่าช็อคสนุกแค่ไหนผมบอ,อกเลยว่าปัญหาคนแบบนี้ไม่ได้อะในในโลกนี้ในกระแสตอนนี้ทุกคนก็จ้องจะเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะนะบางคนจัามววยบอกขาดทุนผมก็ไม่รู้ขาดทุนยังไงนะโบรเตอร์บางคนบอกขาดทุน ขาดทุนก็ไม่ก็ไม่ต้องจัดเลยขาดทุนนะ่ะแต่บางคนโบเตอร์มีบ้านนห้าสิบล้านร้อยล้านจ่ายค่าตัวน้กมวยหมื่นห้าสองหมื่นผมถามเลยน้กมวยอ,อยู่ได้ยังไงนะถ้านมวยไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ต่อยรายการวันเนะี่ยจะอยู่ยังไงผมถามจะอยู่ยังไงแล้วเราอยู่อยู่แบบที่ที่ผ่านมาสามปีผมถามว่ามีใครช่วยเหลือม้างที่โควิดระบาดเนี่ยค่ายแต่ละค่ายมัง ทุกข่ายเหนื่อยหมดมีนี่สิทุกข่ายตัวรวมนึงตัวผมด้วยนะผมก็ต่อสู้ทำไงให้ลูกน้องอยู่ได้เราอยู่ได้เราก็ต้องช่วยกันในสิ่งี่ที่ผมพูดเลยนะว่ามันหายากเนี่ยแล้วการรักษาจากการเจ็บการชกลงมาผมเห็นไม่มีใครดูแลเหมือนเขานะเขามีหมอเขามี มีรถเข็นมีรถอะไรเขาทำทุกอย่างเขาตรวจสุตรวจร่างกายบาดเจ็บตรงไหนอย่างเช่นนนองพูนบาดเจ็บที่ขนเขาก็พาไปเอกซเรย์พาไปทำทุกอย่างเขารักษาทุกวันนี้ก็จะรักษาจนกว่าเราหองหุณจะหายนะผมถามว่าคนที่มันโจมตีเนี่ยมันส่วนไหนคิดส่วนไหนคิดว่าว่าว่าเขาเปรียบคุณเขาทำไม่ถูกต้อง คุณไปคิดใหม่เลยว่าว่าคุณคุณได้ไปะระโ,โยชน์อะไรบ้างถ้าคุณอยากได้ประโยชน์คุณก็ปรึกษาเขาหาคนปรึกษาเขาอยากได้ประโยชน์อะไรบ้างแต่ถ้าไม่อยากได้ไประโยชน์ปล่อยเขาทำงานไปเถอะนะคนแบบนี้หาย,ยากนะคนที่แบบพูดเสียงดังฟังชัดแล้วก็ใจถึงเขาให้ทุกอย่างนะก็จุดยืนของทางพีเคก็อย่างที่เสรษฐกัพูดนะครับผมก็ยังคงร่วมทางทุกวัน อย่างนี้นะครับผมเพราะว่าสามารถทําให้น้ามวยทุกคนและครอบครัวที่เขารักมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น,นครับอย่างเช่นเมืองไทยอย่างเมืออย่างที่เแข่งยกตัวอย่างอย่างทอง,ทองทอพูลเนี่ยชกถ้าชกในห้าไฟธรรมดาคือหยกธรรมดาเนี่ยถ้าตัวเขาหมื่นกว่าบาทแต่ใครจะสามารถใครจะคิดว่าทองพูลชกสองไฟจะไม่รวมค่าตัวได้โบนะัสถึง70,000 0บาทรวมครึ่งล้านต่อยธรรมดาเนี่ยจะทําให้เขาลืมตาอ้าปากได้หรือเปล่าครับ อย่างเช่นตะวันฉายไงครับแต่ละคนตะวันฉายได้ที่ชคมาแต่ละคนก็ทําให้ครอบครัวที่อย่างพี่ตะวันฉายพูดใช่ไหมครับกันก็จากที่ว่าไม่มีที่จากที่ไม่มีที่ตะวันฉายกับกามมาลืมตาอาปากได้แล้วก็เป็นที่รู้จักของของทุกคนทั่วไปถือว่าพลิกไหมครับถือว่าพลิกพลิกชีวิตไหมครับการมพูดครับวันพลิกชีวิตกันยังไงบ้างครับก็เมื่อก่อนตอยในไทยก็คาตัวสูงสุดก็อยู่ที่ปมระกาณับสองแสตงอื พอมาต่อยวันก็พอมีแฟนคลับเยอะพอต่อยต่อยดีปุ๊บมีแฟนคลับเยอะแล้วก็เขาจะอัพท่าตัวให้ต่อยดีตอนมีคนนั้นก็ให้ถือว่าต่อยอดแล้วทางวันทำให้เรามีชื่อเสียงสามารถต่อยอดไปทางอื่นได้เดยอะ<า>ใช่ไหมไ<ด>ครับผมเพราะทุกวันนี้คําว่าต่อยมวยก็รวยได้เป็นจริงนะ mm hmm. จากที่ว่าทุกคนฝันมาเฉยๆว่านักมวยทุกคนเหมือนหมาล่าเนื้อเหมือนที่ทุกคนพูดแต่ทุกวันนี้เหมือนที่น้องโอพูดต่อยมวยก็รวยได้จริงอย่างเมืองไทยเนี่ยครับ มีทั้งเงินเก็บมีทั้งครอบครัวสุขสบายก่อนพี่ก่อนจะชกวันเมืองไทยเป็นนี่ไหมครับผมก็เป็นนี่ครับก็เงินเก็บก็ไม่ค่อยมีครับก็ชกเดือนต่อเดือนก็ก็ค่าใัว่มันก็น้อยครับก็ชกที่ไทยก็ก็จินเดือนต่อเดือนไปอย่างี้ใช่ตอนนี้ก็ชกวันก็มีเงินเก็บหลักล้านอะไรแล้วครอบครัวทำให้ครอบครัวเราสุขสบายนะก็ดีขึ้นครับวันนี้พอลองมองหินทุกอย่างครับเพราะว่ามันมันหินเงินทอง ครับผมก็ทางทางนี้คืออย่างที่บอกครับที่ทุกคนเห็นคือทุกคนไม่มีใครบังคับลูกตรงนี้นะครับสี่แขกเคยบังคับทุกคนไหมครับว่าต้องมาชกวันหรือว่าเราเรียกร้องอนเนีครับอย่างที่ชานันกลับมาเนี่ยครับราเรียกร้องผมเรียกร้องนเองครับไม่ใช่ลูกดีคือผมอยากชกแล้วคือไม่มีรายการไหนที่จะมาสร้างแร้่มวยให้เจริญขึ้นยิ่งขึ้นครับวงการมวยไทยทุกวันนี้มวยฮายุก็คือผมดูแล้วมัน จะยี่ให้ทาให้มวยไทยต่ําลงครับไม่ใช่จะให้สูงขึ้นวันเนี่ยคือทําให้เราเราเพิ่มขึ้นเป็นระดับโลกครับไม่ใช่ระดับแค่อยู่ในไทยครับคือคนเรารู้จักมวยไทยเยอะขึ้นและล่าสุดที่เป็นข่าวว่าอย่างเสือคิมที่หวนคืนกลับคือคำว่าเสือหวนกลับมาก็เห็น,นแสงสวานะ่างที่ปลายุโมงค,คือสามารถทําให้ครอบครัวเขาหรือตัวเขาเนี่ย ดีขึ้นใช่ไหมครับสุนทิมใช่พี่สุนคิมกลับมาเพราะว่าเป็นเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับผมก็ตอนนี้ก็พี่กลับมาเพราะว่าจริงๆเลยครับผว่าที่หยุดไปนานแล้แลไม่คิดอะไรครับแต่พอมามีวันมันก็เลยทาให้ผมอยากกลับมาชกอ,อีกทีครับเพราะว่าผมว่าผมว่าผมทำได้เยอะเลยถ้าต่อยในวันถ้าให้มกลับมาต่อยค่ายกผมไม่กลับครับผมและอีกคนหนึ่งที่พูดไม่ได้นะครับเพราะประกาศว่าอยากจะเลิกมวยแล้วเพราะผมอายุเยอะแล้วแต่สุดท้ายมีรายการวัน ก็สามารถทําให้เขาอยากจะหวนกลับมาคันไม้กันมือกลับมาชกอีกคนหนึ่งครับผมก้าวหน้าครับก็รุ่นเดียวเสกสรรเลยเนาะบางสาด<า><ข>เลยที่กลับมาก็หนึ่งมันเป็นดัานาชีวิตของเราแล้วครับแล้วก็อันที่ผมล่อยให้ย,ยกมา26ปีมันถามว่ามันก็ไม่มีอะไรชิ้นเล็กงครับ้อยยิง่งมากโควิดค่าตัวจากค่าตัวแต่ห้าอล่าแก่สีโมห้าก็ต่อยต่อยเขางนี้ก็เจ็บหนักมากมอะไรบ้างครับมันก็ไม่คุ้มครับผมเลยดู ดไปประมาณแปดเก้าเดือนที่ว่ากลับไปบ้านนะครับเลินได้เหรอว่าประกาศเดินซะด้วยใช่ครับต่อยซ้ําไปซ้ํามาใช่ใช่ไม่มีตัวด้วยต่อยสี่ห้าครั้งเนี่ยห้าไฟหลังสุดต่อยกันยอดแหลกเพชรอ่ะครับต่อยกันยอดเลยใช่ก็เลยบอกพูบี้ก็เลยบอกทันทีว่าพอพอจังหวะของพักร่างกายด้วยนะทีนี้พอเห็นน้องๆได้ต่อยวันแบบนี้ครับมีโบนัสเข้ามามีวันลูบี้นีเข้ามาก็ตัวเองครอยากกลับมาสู้อีกสักครั้งหนึ่งก็เลยโทรหาพี่วันพี่ครับอยากต่อยวันลูบี้นีครับ คพี่บอกสัาถูไหมลูกพี่ก็รับปากเลยเองท้นมาทำร่างกายรับรองพี่ให้เองได้ต่อยแน่นอนครับก็เลยอยากกลับมาพิสูจน์ตัวเองรางวัยจะให้โอกาสเก้าหน้าเลยครับรายการขึ้นแล้วแล้วจะประกาศทีว่ารายการขึ้นนันที่เท่าไหร่ชฉกับใครนะครับผมให้ติดตามหน้าเพจ PK และหน้าเพจวันเป็นครับแล้วคนที่คือทุกคนเรียกว่าเขาคือยอดมวยเทียบระหว่างปอนต่อปอนนะครับพระจันฉายนะครับก่อนหน้านั้นพระจันฉายคือดังแล้วดังในเมืองไทยแล้วแต่พอไปชกรายการวันคนที่ไม่เคยรู้จักพระจันฉาย กลับได้รู้จักว่าจารย์ชายนนคิดว่าเป็นไงครับผมยิงแล้วผมว่ายการวันมาแล้วแต่ทางมันแล้วแต่การมองครับราการวันที่ว่าในกระแสที่เราโดนโจมตีก่อนจริงๆแล้วรายการวันเนี่ยทุกคนหลังที่ต่อรายการวันทุกวันเนี่ยทุกคนอาจจะเรื่องงบนะก็ได้แต่เรากำมังต่อรายการวันเพราะอะไรเพราะหนึ่งเลยเขาอยากให้ครอบครัวเขามีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะสร้างบ้านสร้างไรกับครอบครัวอ่ะแล้วก็รายการวันเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถที่จะทำให้มวยไทยเจริญเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยเพราะว่ามันมันออกไปได้ระดับโลกคือมันไม่ได้แค่ระดับประเทศระดับอย่างเงี้มันระดับโลกทําให้คนเนี่ยเราต่อยรายการวันเนี่ยทำให้เราทําให้คนเนี่ยชาติหงชาตินี่มีใจผมมากขึ้นใช่ครับอันนี้มันอะไรยากครับใช่ครับแล้วอย่างแสงมณีเนี่ยหาตัวชกยากนะช่วงนั้นแสงมณีก็ยังได้กลับมาชกรายการวันทําให้แบบลืมตาปากได้นะ จากทม<า><ร>ทำ,ทำมีมีมันได้เงินเป็นกอเป็นรำมากกว่าด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างคือก็เหมือนเปรียบไปหนึ่งอ่ะไฟนั้นคือไฟที่ผมจมูกอดะนะที่ผมต่อยมวยไทยครับผมรักษาตัวเองหมดแสนกว่าบาทน,นะค่าตัวมีแค่แสนห้าไปนั้นผมกลับมารักษาเดงแสนกว่าบาทเพราะตังเองทุกบาทครับแล้วก็อ่าอีกไฟหนึ่งคือคือที่ผมโชวญี่ปุ่นและการวันอ่ะมือผมแตกครับแมการวันเขาดูด้วยปีทุกอย่าง ช่ครับเรื่องสวัสดิการสุขภาพเราเพิเขาเป็นห่วงครับก็ก็แก้กรณีที่พูดว่าเรื่องเรื่องการรักษาพยาบาลเรื่องการทั้งมวยที่บาดเจ็บคือถ้าถ้าคนที่เข้ามาชกกันรายการวันทำไมถามว่าพีเถึงมั่นใจเสี่ยแขกถึงมั่นใจทุกคนในทีม k ีมั่นใจว่าวัน ต้องพาพวกเราไปสู่แสงสว่างที่เราอยากฝันได้ทว่าฝันได้พูดเลยครับว่าถ้าไม่มีรายการวันผมเชื่อว่านักมวยหลายๆคนอาจจะเลิกไปแล้วก็ได้อย่างพี่โอ๋เราดูอย่างพี่โอ๋เลิกไปแล้วที่รายการวันรุกกลับมาต่อล่าสุดพี่โอ๋มีเงินมีเงินเยอะมากประกาศดูสาเบยดูสาเบยกลับมาชกใหม่เลยใช่ครับแต่าะอะไรเพาะเอยากได้หมูนั้นเขาอยากได้เงินเพราะเงินบ้านปลายชีวิตเขาสาเบก็ก็ต่อยแล้วทุกครั้งก็ไม่ต่ำกว่าห้าแสน ค่าตัวเขาไม่เต่าห้าแต่มีมีรายการไหนที่มันใช่ได้คลาดตัวเยอะขนาดนี้แล้วรายการวันนี่นะครับไม่ได้ให้กับพวกแถวนักงมวยแถวหน้าอย่างเดียวยังให้กับนักงมวยที่รุ่นล่างๆหรือนักงมวยรุ่นน้องๆให้เปิดโอกาสใช่ครับทองมูณตีใหญ่เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักจากต่อยมวยามว่าตีใหญ่ต่อยมวยมานานยังสิบปีไม่มีใครรู้จักตีใหญ่นะแต่ตีใหญ่ชกสองไฟตีใหญ่บอกผมเดินบ้านเดินออกจากบ้านไม่ได้ คนรู้จักหมดเดินไปไหนคนขอถ่ายรูปหมดรายการวันให้ชีวิตใหม่เขานะครับไฟแรกก็ประเดิโมโบนัสนนสามแสนห้าจากก่อนที่มาชกวันชกอาอยู่สึกปีเคอันนี้คืสึกปีเคองเลยที่อ้อมน้อยค่าตัวสองหม่นกว่าบาทใช่นกี่เท่าตัวตีใหญ่ <c oughs> ไม่รู้บเยอะมากเคยถามตีใหญ่ครับตีใหญ่เคยคุยให้กับเสี่ยแก่ฟังว่า ผมกลับมาชงมวยผมอยากให้ครอบครัวผมสุขสบายผมอยากจะให้ครอบครัวผมอยู่ดีกินดีแต่ผมไม่คิดว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้าก้าวกล่าวว่ามันู้อีกตั้งหนึ่งแต่ไม่คิดว่าเป็นแบบปีเดียวจะแบบสามครอบครัวสุขสบายอยงดูหลังนี่นะอยูหลังน,นงนี่นะนี่เทรนเนอร์แล้วไม่ใช่แค่ตั้งมวยอย่างเดียวที่สุขสบายแม้แต่ทีมงานเทรนเนอร์ทุกคนสุขสบายหมดเพราะว่าถ้าวัน คือเราทํางานกันเป็นทีมทํางานเป็นครอบครัวอย่างครับลุงพเราเราถามถึงถึงการชกมวยของนักมวยสมัยก่อนเน่ยเวลาชกอ่ะได้ได้ค่าตัวยังไงอ่ะคุณลุงถามจูทงจูทงจูทงครับตอนสมัยก่อนพี่จูทงชกมวยครับค่าตัวเป็นยังไงครับผมบางทีโบนัสติดหรือเปล่าหรือองอะไรบ้างก็จได้ก็บีลุกฮั่งนอนจิ้บาทก็ได้ก็ค่าตัวบางทีก็ไม่เราไม่รู้เท่าไหร่ห้าหมื่นได้แหละได้ ห้าหมื่นก็ได้ครึ่งนึงครับไอวันแรกได้อะไรวันแรกวันแรกเราก็ห้าหมื่นก็ได้สองหมื่นอืมเดี๋อวติดไว้ก่อนก็ารอมาเต้นอะไรติดไว้ก่อน <c oughs> นี่คือการการจัดเงินของของคนที่ที่ปเปเปอรเตอร์สมัยก่อนนะในค่ายเราก็มีหลายคนอย่างเช่นอาจารย์ในดวงเนี่ยผมก็เคยถามประวัติชกครั้งหนึ่งรับค่าตัวเท่าไหร่อาจารย์ในดวงบอกว่าได้ประมาณหมื่นหนึ่ง แต่ที่เหลือก็รอเบิกไปนะนี่คือสิ่งที่ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ผมถามว่าปล่อยจะปล่อยป่อยปล่อยแล้วได้ตังค์เนี่ยผมถามนักมวยสมัยก่อนเนี่ยมีใครตั้งตัวได้ม้างมีกี่คนใช่ครับคุณคุณคิดดูว่ามีกี่คนไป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 ,ไป,ไป,ไปลองนึกดูว่านักมวยที่ปล่อยแล้วสมัยก่อนแล้วเลิกอะ่ะมีกี่คนนะแต่สมัยนี้อ่ะมันเป็นมันมันเป็น5าจีนะมันไม่ได้เป็นโทรศัพท์บ้าน สมัยก่อนเมื่อ20ปีแล้วใช้โทรศัพท์บ้านยกหูคุยแค่เราไช้โทรศัพท์เครื่องใหญ่เดี๋ยวนี้ใช้เสียบหูฟังแล้วคุยกันคุณดูคิดคุณคิดดูว่าสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปถึงไหนแล้วแล้วคุณจะยึดติดกติกาเดิมเนี่ยบางทีมันไม,ไม่ได้คุณต้องกลับไปมองว่าโลกเราไปถึงไหนแล้วถ่ายทอดสดครั้งหนึ่งมีถ่ายทอดไปกี่ประเทศ179ประเทศถ่ายไปอเมริกากี่ประเทศต้องคิดดูว่า ว่ามวยไทยเนี่ยมันทําให้เราธุกรกิจในเมืองไทยอะ่ะไม่ว่าจะเป็นค่ายมวยแต่ละค่ายไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ออกมาจากการผลิตนวมแบ็กการซ้อมทุกอย่างเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรอะ่ะมันเกิดจากสิ่งที่เขาเขาเขามาช่วยเราให้ให้ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถดําเนินธุกรกิจไปได้ไม่ว่าเป็นนักมวยนะไม่ว่าเป็นอุปกรณ์มวยนะไม่ว่าเป็นเทรนเนอร์ ทุกอย่างเนี่ยก็มาจากรายการวันที่ก็สามารถทําให้ครอบครัวทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะเรามองกลับไปดูอ่ะว่ามวยไทยอะ่ะมันก็โอเคมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ตอนเนี้ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะมวยไทยี่ยมันมีการบันดาลนามนะมันมีมวยพักยุที่เราเล่นมวยเราไม่ต้องไปสนามเราเล่นมวยดางโทรศัพท์คนมันถืยหายหมด ถามอะไรการวันคุณไปดูเลยคนแน่นสนามเลยคือไม่มีการมานันแต่เป็นการเป็นเกมมันเป็นเกมที่นักวัวไม่สบายบางทีผมขับรถปรไปหามหมอมันเปรียบเทียบกันว่ามันคืออะไรนะเราต้องถามให้ทุกกิจมันดีขึ้นถาทุกอย่างมันดีขึ้นให้นักวยลืมตาปากได้ให้นักวยมีไรายได้มีเงินเก็บสามารถปลูกบ้านสามารถซื้อรถนะใครไม่อยากชกค,คุณก็ไม่ต้องชก แต่ค่ายบีเคอยากโชคทุกคนนะคนไหนโชคดีผมว่สนับสนุนแต่ถ้าคนไหนโชคไม่ดีไม่มีคุณภาพผมก็ไม่ส่งต่อนะทุกค่ายก็เป็นแบบนี้หมดเราจะได้เราจะได้ประสิทธิภาพในการทํามวยไม่ว่าจะมวยไทยหรือมวยรายการถึกไหนก็แล้วแต่ค่ายบีเคทำออกไปเต็มที่และยิ่งรายการวันผมก็ตั้งใจเต็มที่ว่าชกออกให้สนุกบาดเจ็บ ก็ต้องดูแลกันแล้วก็ดูแลจนหายไปหายที่ไหนได้ผมถามคุณไปหายที่ไหนได้ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็จุดเืิญของทีม PK เราเรียกคำว่าทีม PK เลยนะพีเเ่นะครับเพราะทุกคนเป็นครอบครัวก็จุดจืิของเราคือยังจะร่วมเดินทางพร้อมกับทางวันแชมเปี้ยนชิพพร้อมกับคุณชาตีตลอดเพื่อไม่ใช่เพื่อทางค่ายเราเองเพื่อครอบครัวของพวกเราที่สามารถที่จะให้ เขาเด็กๆพวกนี้ครับน้ำมวยพวกนี้ที่มาฝากความหวังไว้กับทางทีมดีเคเนี่ยที่จะสามารถทําให้ครอบครัวเขาอ่ะมีความกินดีอยู่ดีสุขสบายได้เราก็จะไม่ทิ้งเขาตามที่ตามเจตนารมณ์ที่เขาอยากจะมาอยู่ค่าย b ีตรงนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณแขกรับขขอบคุณทุกคนมากนะครับผมตอนนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับที่เข้าใจนะครับผมก็